บ่เอาน้ำบวชจัง
แต้มพ่อไปน้ำเนี่ย
เชฟกระทะหัว หัวไอ้หลีครับนี่ เชฟกระทะสอดมา
เอานี่มึงปาดไปเลย
เมนูวันนี้ผัดกบ
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้
กล้าไปแบบ
นี่ เชฟกระทะหัว คุณเห็นเต้าหู้
บอกว่า
ในแข้งเหรอ
นะ
นารุงนายครับผม ครับผม บ่ไก่บ่ไข่ครับหน้านาติดวัด
คนที่นาย ปลาว่า ปลาเดินนายหมดทุกคนเด้มัน
ครับ
นายผู้เดียว
ครับครับ
ครับ
เพราะว่าขันผู้หญิงปลาเดินนี่นางหมดขันเป็นผู้ชายปลาเดินนาย
โอ้กระทะหัวหอมครับ
ใส่กัน ปลาเดินตามหลักสากลเด้
นี่ดาบมัน
ถ้าผู้ชายเอิ้น
มามา เรียบบาท
ขันเป็นผู้หญิงปลาเดินนาง
นี่ละ
บ่นี่ล่ะอีหล่าเป็นคนเล่าแต่เพิ่นภาษาไทยเอิ้นอีนาง
เอ๊ะบัดนี้นี่ครับ เอามีตาเชฟกระทะอ้าง เชฟกระทะหัวพุ่นเห็นเต้าหู้พุ่น เห็นแข้งเหรอ ซื้อเมนูผัดกบยังกว่า ผัดกบยัง
เขาเอิ้นว่า
ผัดกบดิกจิ๋ว 88
แทงในเว็บได้
โอ้ นี่ครับผม นี่ครับกบ
แต่ว่าอยู่บ่ลำบาก
กบหน้าเฮานี่แหละครับ
ไปฮอดดอกไม้ไปให้ปลาเด้อ
กบเลี้ยงกับกบหน้าคือเก่านั่นละ นี่ นี่ผัดกบดิกจิ๋ว 88 นี่ครับ โอ้ หอมหอมมาเด้อบาดนี้
แรงนี่มันสิให้
เคฟกระทะรั่ว พุ่นครับพุ่นกระทะสอดเลยพุ่นเห็นเต้าหู้นี่แข้งเหรอ
มันก็บ่ให้ดอก
แซ่บๆครับผัดกบดิกจิ๋ว คือเสียงลือลั่น
อยู่
หอมเถอะเนาะ นี่ครับหน้าตาโอ้รอเถอะวะ โอ้นี่ครับ หอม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 
ให้
มาเด้อพี่น้องเอ้ยบาดนี้
เขาเกิดบ่ทัน
ทุ่งนาทุ่งนายบ้านโคกยาว
ให้อยู่อ่ะก็ให้มันอยู่อ่ะ
ให้
โอ้ กระทะของหัวครับ
แต่ว่าเขาก็
เชฟกระทะหัว
เก็บกระทะหัว
หัวอีหลีบ่แม่นของแท้
นี่ของแท้สอดเลยพุ่น
ของจริงนะ
เบิ่ง นั่นนั่น
เอาใส่บนเนี่ย
เช็คว่าตาหัวเลยเอ้า
นี่ครับหมองสอด ในแข้งเอา
โอเค
ผัดกบผัดกบ ผัดกบดิกจิ๋ว 88ครับอดิกอดิกเขาเรียกว่าอดิก
เดี๋ยว
ลูกสาวลูกชาย
เออนะ
ไปเรื่อยๆนะ
พัดนี่ตัวได้ชิมเนาะ
สิว่าบิ๊กจิ๋ว 88ก็ได้
มันเดือดก่อน
เขาเอิ้นอดิก
ให้รถโคตร
เคฟดิกเคฟดิก
<laughs>
เคฟดิก
มี
เคฟดิกเคฟดิก
นี่นะ
โอ้หอมแท้
น้องนุ่งมี
เด้อครับนี่แหละ
ได้
อยู่หากินน้ำบ้านเฮานี่ล่ะ มวนๆครับ
ดอกกระเจียว
ดอกกระจุม
ขึ้นสิ
โอ้หอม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 
ย่างไปเบื้องตอนไหน
บ่เบิ่งเนาะ
ต้องไปขุดแง่ตัว
ไปแย่
แย่ไปขุดแง่เจ้าตีซี่
ภาษาไทยเอิ้นหยัง
แง่ต้องไปขุดไปไม่รู้
ว้าว
ไปขุดเลยว่าบางทีบ่เคยไปขุดจังซี่
ไปบ้านลงไปแก
ปลาโดมลุงโดม
หอม
แล้วบางทีบ่เคยไป
ปลาเกียนมีสายบอกปอ
แคมเพิ่นนะ
เดี๋ยว
โอ้หอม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 
ไปขุด
หอมหอม
เคยไปขุดไปเป็นหลุมเลย
เอามาได้คือเก่าเลยจิ๋วเว้ย
หาอยู่หากิน
เราห้องเบิร์ดเลยบอกเมื่อกี้นี่เป็นสู
นี่ครับบรรยากาศ
คนละดูกเลยว่ะ
ครับ
โอ้ยเงี้ยมันผมไม่แซ่บ
โอ้ครับทางไงเส้นย่างที่สุราษฎร์หน้าดูนกับติดทางครับ ทางดำทุ่งนา
<coughs>
ผัดกบ
นี่บินถ้อยจะขวดบ่นี่
ผู้เดียว
ถ้อยเราจะขวด
แกก่อน
ถ้อยเราจะขวดบ่
ให้
ไงล่ะ
หอมเลย
บ่ฮู้กันเลย
ก็บ่ได้ยินเนาะ
บ่ฮู้
อีกจะขวดบ่
บ่พอ
โอ้โห
เพราะท่านผมจะเอาเนี่ย
เนี่ยโอ้ยเอาอยู่เนี่ยเราใส่ระบาด
มีต่อยไม่อร่อยครับ
ไป
ต่อย
ให้บัตร
ประเทศนี่ไป
ลูกน้อง
เออ
เอาเกาด้วย
หูมาเนี่ยเดี๋ยวเบิ้งมาเนี่ย
เรา
มานี่ครับ
ไม่น้องอีกเลยแต่เขาด่า
เก็บกระทะหัวพี่น้องเอ้ย
บอกเขาเด้อ
บอกเลย
กบครับผัดกบผัดกบผัดกบบิ๊กเกียว88
เพราะว่า
เฮ้ยเดี๋ยวไปเก็บกะเพรายัง
เขาคอกเลย
เออนี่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 
ของแท้บ่ครับ
ของแท้ครับของแท้นาลงนายเด้อครับ
คือเก่าเลยครับ
เออพี่โต
ว่างเลยว่างเลยนะเก้าเราไม่
แนวกินเอา
เขียนได้นะซอยกันด้วยได้บ่เขาซอยกันทุกคนนะคนละ20
เออได้ได้
เอาแต่
หมอนายนะ
ว่าลูกชายพ่อบวชไป น้องนี่ยังก่อน
เอามันน้องมาบวชผมบวชให้
เราเนี่ยที่บ่เห็นมาบ้าน
เพราะว่าเดี๋ยว
ครับผม ไปสมีเด้อครับ
ลูกชายว่าเดี๋ยวก่อนพ่อตัว
โอ้ผัดกบผัดกบปรุงรส
บ้าน
มันอยู่ที่ใจอยู่ที่ใจเฮาแต่เฮา
กระทะหัวกระทะหัว
อยู่ดิ
แกะเงากระทะหัว
เขาปลากันแล้วเขา
แซม
แต่ละกระทะหัว
เชฟกระทะหัว
กระทะหัว
เขาปลากันไปแล้ว
หัวจงกวางอยู่แกะเงาโอ้ครับปรุงรสปรุงรสหอมแต่บัดนี้
ก็สร้างก็สร้าง
ผัดกบบิ๊กจิ๋ว88
เขา
โอ้หอมแท้
เขา
นี่ครับผม
เดี๋ยวเฮ้ยคือเอา
เออ
นั่งกินอยู่
เออเนี่ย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 
เดี๋ยว
อื้อหือ
ทีเด็ดครับ
ทีเด็ดทีเด็ด
ก่อนอยู่โซเวียตแท้
มันบอก
นี่ครับหน้าตาเชฟ
อันไหน
กระทะรั่ว ในแกงเอา นี่
ขอกระทะเนี่ย
จังกุ๊กแน่นอนบ่ครับ
แน่นอนแน่นอน
โอ้ย
หอมห่วยๆ แล้วว่ะ
เข้มในถั่ว
ผัดกบ
เดี๋ยว
พริกเครื่องอยู่ตลาด
นี่เดี๋ยวจบ เขาท้ายนี่แล้วจบกลับแล้ว
ไปให้แต่ละ
เดี๋ยวนี่อยู่ ใจเย็น
เออ
เออ พร้อมแล้ว
ตะลุง
เนี่ย เชฟโต้รุ่ง
พวกโตเนี่ยบ่ฮู้ดอก
โอ้ย เฮาฮู้เบิด
เดี๋ยว
เอาบาด มาเด้อบาด
ไม่ อ้าว เจ้าแต่บวชเป็นคนแบก คนแบกเนี่ย
ไว้
ให้ป๋าแบก
ป๋าคือแบก
เพราะหนัก
เราก็ไม่หรอก
โอ้ ซิมเว้ย อื้อหือ
ใส่ไว้แล้ว มีเราเด้อลุง
อื้อหือ
เอา
เขาก็แทบบดคือกัน
โอ้ ซิม
ซิมเนี่ย เอาเลย ซิมเลย
ซิม ซิม ซิมน้ำ ซดน้ำซื่อดอก
เอ๊ะ ความฮ้อนแล้วอูใช่ปะ
ซิมเลย
ว่าแต่บ่ฮ้อน กินได้เบิด
ซิมเอาเลย
ฮ้อนสู้บ่ได้
ซิมเอาเลย เอาเลย เอาเลย เอาเลย
พอแล้วมั้ง
เอาบ่
จับเอา
กลางดีแล้ว
พอ
พอละ เอ๊ะ กูอยากกินข้าวเลยว่ะ
เอาเลย เอาเลย
เดี๋ยวเขาเอา
จบแล้วนะ
เอาใส่มัน
ไม่ พี่น้องเอ้ย
ใส่น้ำบ่
บ่เคยมีหยังแซ่บปานนี้
เออ กินน้องแมวเลย บอกเลยว่า
เหลือเงินไปแล้ว
23 ปีนี่
เออ มานี่ สุดท้ายแล้ว อื้อหือ ได้ไป
รุ่นนั้นเลย
รัก ปึ๊บ
เอาทำนี่โคตร
โอ้ ผัดกบ ผัดกบ ผัดกบบิ๊กจิ๋ว 88 นะ ชื่อเมนู <laughs> ว้าย ไว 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 ไว
เราเฮาบ่ได้ว่าเฮ้ย
โอ้ แข่งกระทะ
แซ่บละละ
มันเป็นหยังจังแข่งครับ กระทะมันรั่วเด้อ เชฟกระทะรั่ว เลยแข่งเอา
แซ่บดีกว่า เออ
บุญกระทะรั่ว หูจงปองอยู่บุญ
เออ อันนี้ตัวเว้าอิหยังกะซ่างมันถืกแล้ว
อู้
เฮากับตัว
อู้ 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 นี่ครับ นี่ให้เครดิตเพิ่นครับ นี่ครับ หน้าตาเพิ่น คนเฮ็ด นี่
เฮานี่
โอ้โถ โถ
เฮา
สุดยอด
โอ้ นี่ละ
หอมๆ แซ่บๆ ชิมก่อน
ได้เลย
อื้อหือ นี่
พอแล้วว่าจิ๋ว น้ำมันแห้งว่ะ